สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำการใช้ระบบสตรีพร้อม Hybrid นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราดูกันเรื่องของการสร้างหน่วยการเรียนนะครับ ก็คือการที่เราจะกำหนดตัวโครงสร้างรายวิชาว่าจะมีหัวข้อมีประเด็นอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนในวิชานั้นๆนะครับ ทีนี้การสร้างตัวหน่วยการเรียนเนี่ย มันจะเป็นการสร้างมีการตั้งหัวข้อไว้เปล่าๆนะครับ ยังไม่มีตัวเนื้อหา ยังไม่มีตัวกิจกรรมใส่ลงไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการที่เราจะใส่กิจกรรมลงไปในหน่วยการเรียนนั้นๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะดูเรื่องของการสั่งงานที่มอบหมายโอเคนะครับ ตัวกิจกรรมอาจจะมีหลาย ๆ ส่วนเนาะวันนี้ดูเฉพาะส่วนของงานที่มอบหมายก่อนนะครับ ไปดูกันนะครับ วิธีการที่เราจะใส่กิจกรรมลงไป ไม่ว่าจะเป็นงานที่มอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารใบความรู้อะไรพวกนี้ เราจะใส่ไปในหน่วยการเรียน เราก็จะมากดที่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ พอเรากดที่เครื่องหมายบวกแล้วเนี่ย ระบบก็จะมีหน้าต่างที่จะให้เราระบุว่างานไอตัวกิจกรรมที่เราจะใส่ลงไปในตัวหน่วยการเรียนน่ะจะเป็นอะไรนะครับ จะเป็นงานที่มอบหมาย จะเป็นแบบทดสอบ จะเป็นไฟล์ จะเป็นหน้าเพจ จะเป็นการพูดคุย จะเป็นหัวข้อ ข้อความหัวเรื่อง จะเป็น URL จากภายนอก หรือเครื่องมือจากภายนอกก็แล้วแต่นะครับ เราก็เลือกไปตามกิจกรรมที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละอย่างเนาะ วันนี้ดูเฉพาะเรื่องของงานที่มอบหมายก่อนก็แล้วกันนะครับ เราก็เลือก เรื่องตามที่เราต้องการนะครับ อย่างอันนี้เลือกเป็นงานที่มอบหมาย พอเราเลือกตัวกิจกรรมที่เราจะใส่ลงไปในหน่วยการเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรอบ ใหญ่ๆตรงกลางนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามี สองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เรากำลังจะสร้างตัวงานขึ้นมาใหม่ หรือจะไปเลือกงานที่เราเคยสร้างไว้แล้ว หรือสร้างเตรียมไว้นะครับ การสร้างเตรียมไว้ก็คือจากเมนูทางด้านข้างนะพอเราเลือกแต่ละหัวข้อเนี่ยเราสามารถสร้างจากเมนูนั้นได้นะครับ แต่การสร้างตรงนั้นเนี่ยจะไม่ได้ใส่ลงไปในหน่วยการเรียน เราต้องมาจับใส่ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ แต่ณตอนนี้เนี่ย ผมจะทำให้ดูกรณีที่เราจะสร้างตัวงานที่มอบหมายอันใหม่เลยนะครับ เราก็เลือกที่งานที่มอบหมายใหม่ และก็ต้องมีการตั้งชื่อ นะครับ ต้องมีการตั้งชื่อนะครับ อย่างเช่น งานตัวนี้เนี่ยผมให้ชื่องานหัวข้องานว่าเป้าหมายการเรียนนะครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อย เราก็กดที่เพิ่มรายการ โอเคนะครับ พอเรากดเพิ่มรายการแล้วเนี่ย ก็จะกลับมาที่หน้าของหน่วยการเรียนนะครับ ในหน้าของรายวิชานะครับ และเราก็จะเห็นชื่อของตัวกิจกรรมที่เราเพิ่งใส่ไป เราก็ต้องเข้าไปเพื่อแก้ไขก็คือจะต้องไปกำหนดรายละเอียด หรือไปกำหนดตัว กำหนดการในการที่จะส่ง หรือรายละเอียดในการส่งว่าจะต้องส่งแบบไหนส่งยังไงอะไรพวกนี้นะครับ ให้คะแนนยังไง เราก็จะไปกำหนดรายละเอียดตรงนั้นนะครับ วิธีการก็คือคลิกที่ชื่อของตัวกิจกรรมนะครับ คลิกที่ชื่อกิจกรรม มันก็จะมาหน้าที่เห็นรายละเอียดของตัวกิจกรรมนะครับ ซึ่งณตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรลงไปนะครับ เราก็จะไปกดที่แก้ไข โอเคนะครับ กดที่แก้ไขตรงนี้นะครับ พอเรากดแก้ไข ก็จะมาที่หน้าต่างที่เรากำหนดรายละเอียดของตัวกิจกรรมนั้นๆนะครับ ก็ตั้งแต่ว่าเราใส่คำอธิบายของกิจกรรมนะครับ หรือคำสั่งที่จะให้นักเรียนทำงานนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมก็จะสั่งให้นักเรียนเนี่ย แสดงเป้าหมายนะครับ ให้พิมพ์เป้าหมายว่าตัวเองนั้น ต้องการผลการเรียนอะไร ในรายวิชานี้นะครับ สมมติประมาณนี้ก่อนนะครับเนี่ยเราก็ใส่ลงไปว่าตัวกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดหรือตัวคำสั่ง หลังจากนั้นเราก็จะมากำหนดเรื่องของตัวคะแนนนะครับ ว่างานชิ้นนี้เนี่ยเราให้กี่คะแนน อย่างอันนี้เนี่ยผมให้เป็น0คะแนนนะครับ ก็คือยังไม่มีคะแนนให้เนาะ โดยที่จะแสดงเพียงแค่ว่าจะเป็นเสร็จสิ้นหรือไม่เสร็จสิ้นแค่นั้นนะครับ และกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็ไม่รวมกับเกรดสรุป นะครับ ก็คือจะได้ไม่ต้องไปหารเฉลี่ยกับส่วนอื่นๆนะครับ เราก็คลิกตรงนี้เลือกไว้นะครับ อันนี้ก็คือประเภทของตัวงานเป็น คะแนนของงานนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะต้องมีการกำหนดประเภทของการส่งว่า นักเรียนจะต้องทำงานแบบไหนส่งมานะครับ เราก็จะคลิกเลือกตรงนี้นะครับ ไม่มีผลงานจัดส่ง ถ้าไม่มีผลงานจัดส่งก็คือให้นักเรียนอ่านอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้นักเรียนส่งงาน เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ส่งแบบออนไลน์ ก็คือส่งผ่านหน้าเว็บนี้นะครับ หรือจะให้ส่งเป็นเอกสาร ก็คืออ่านคำสั่งจากตรงนี้แล้วก็ไปจัดทำรูปเล่ม หรือไปเขียนลงในหนังสือลงในกระดาษอะไรวะนะ ลงในสมุดโทษที ทำลงไปในสมุดแล้วก็เอาสมุดนั้นมาส่งที่โต๊ะครูอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของตัวเอกสารนะครับ หรือจะใช้เป็นเครื่องมือภายนอก ก็อย่างเช่นว่าเราสั่งงานใน Live Worksheet อะไรพวกนี้นะครับ เราก็อาจจะให้นักเรียนมาใช้เครื่องมือ เราก็จะสั่งผ่านทางเครื่องมือภายนอกตัวนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นออนไลน์นะครับ ก็คือสั่งให้นักเรียนทำผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ พอเราเลือกประเภทเป็นออนไลน์ ก็จะมีตัวเลือกว่าเราต้องการที่จะ ให้นักเรียนเนี่ยส่งงานเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นว่าต้องการที่จะให้พิมพ์ลงไปใน กรอบในตัวเว็บไซต์นี้เลยไหมนะครับ หรือจะไปทำที่เว็บไซต์อื่นแล้วก็ทำลิงก์ไปอะไรเงี้ยนะครับ เป็น URL ของตัวเว็บไซต์นั้น หรือจะเป็นหมายเหตุกำกับสำหรับผู้เรียน ซึ่งอันนี้ก็ออกตัวนะครับว่ายังไม่ได้ลองทำเนาะ หรือจะใช้วิธีการอัปโหลดไฟล์ ก็คือให้นักเรียนเนี่ย ทำจาก Word ทำจาก Excel อะไรพวกนี้แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ไว้เพื่อเอามาอัปโหลด หรือแม้แต่ให้นักเรียนเขียนลงเป็นกระดาษ แล้วก็ให้ถ่ายรูปส่งมาอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการอัปโหลดไฟล์นะครับ เดี๋ยวค่อยๆมาดูทีละอย่างก็แล้วกันเนาะ ในครั้งนี้เนี่ยจะให้ดูเรื่องของการกรอกข้อความนะครับ เรื่องของการกรอกข้อความ พอเราเลือกประเภทเลือกรูปแบบของการ ทำงานส่งของนักเรียนแล้วเนี่ย ต่อไปก็คือ เราก็จะมากำหนดว่างานที่เราสั่งเนี่ยเป็นงานกลุ่มไหมนะครับ กรณีที่เราทำให้นักเรียนจับกลุ่มกันทำงานเนี่ย อันนี้ก็คือเราจะมาเลือกตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีวิธีการที่จะต้องไปกำหนดกลุ่มของนักเรียนด้วยเนาะ แต่อันนี้ขอข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นงานเดี่ยวเนาะ ฉะนั้นเราก็ยังไม่เลือกตัวนี้ นี่ส่วนต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของตัวกำหนดการนะครับ ตัวกำหนดตัวนี้นะครับ ก็คือกำหนดการที่เราจะให้นักเรียนส่งนะครับ ว่านักเรียน จะต้องทำส่งภายในวันที่เท่าไหร่นะครับ โดยที่สามารถที่จะทำได้จากวันไหนจนกระทั่งถึงวันไหน ไอ้คำว่าถึงวันไหนนี้กรณีที่ เลยกำหนดการเราจะให้ส่งด้วยไหม เราจะให้นักเรียนส่งได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราต้องการให้นักเรียนส่งได้หลังจากกำหนดการเราก็จะ เลือกวันที่นี้ เลยไปจากวันที่จะเป็นครบกำหนด นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ลองมาดูกัน ลองมาทำกันนะครับ ในการกำหนดว่าจะกำหนดให้ใคร มีกำหนดการตามนี้นะครับ ก็คือเราจะมาคลิกที่ช่องนี้นะครับ เหมือนอย่างตามที่ตัวระบบสร้างขึ้นมาให้เราก็คือจะเป็นทุกคน โอเคนะครับ หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับกำหนดการตามนี้ ซึ่งอันนี้นะอาจจะเหมาะสำหรับกรณีที่เราสอนห้องเดียวนะครับ หรือกรณีที่เราสอน2ห้อง3ห้อง แต่เราสอนอยู่ในวันเดียวกัน หรือ เนื้อหาตัวนี้นะอยู่ใน ช่วงเดียวกันนะครับ ที่เราสามารถกำหนดการให้เป็นวันเดียวกันได้นะเราก็เลือกตรงนี้ได้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแยกส่วน อย่างเช่นว่าห้อง1ห้อง3เราเกิดสอนวันจันทร์เนี่ย เราจะให้นักเรียนมีเวลาในการทำงานอยู่3วัน นะครับ ฉะนั้นใน3วันนี้ก็คือเท่ากับว่านักเรียนต้องส่งภายในวันพฤหัสอะไรเงี้ย แต่กรณีที่ถ้าเป็นนักเรียนห้อง2กับห้อง6นะครับ เรียนวันอังคาร เราต้องการนับ3วันก็เท่ากับว่ากำหนดการของนักเรียนห้อง2กับห้อง6เนี่ยก็จะเป็นวันศุกร์อะไรเงี้ยนะครับ แบบนี้เนี่ยเราก็จะกำหนดการที่แตกต่างกันเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับ ถ้าเราจะทำเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาทุกคนออกก่อนนะครับ เอาทุกคนออกก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกกลุ่มของห้องเรียนกลุ่มย่อยที่เราสร้างเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ ทีนี้การเลือกตรงนี้เนี่ย ในบางครั้งระบบจะแสดงเพียงแค่1หรือ2ห้องเรียนนะครับ เรายังไม่เห็นห้องเรียนเป้าหมายของเรา เราก็อาจจะใช้วิธีการเลือกห้องนั้นๆไปก่อนที่เราเห็นเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลบทีหลังเนาะ เหมือนอย่างกรณีที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างก็คือ วันจันทร์จะเป็น 4/1 กับ 4/3 เห็นนะครับ 4/1 กับ 4/3 ส่วน 4/2 เนี่ยเดี๋ยวเราจะกำหนดอีกวันหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเอา 4/2 ออกนะครับ ก็เหลือเฉพาะ 4/1 กับ 4/3 นะครับ อันนี้เป็นการบอกว่าเราจะใช้กลุ่มไหน ที่จะกำหนดการตามที่เราจะกำหนดณกรอบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกำหนดวัน เราก็โดยการคลิกที่ ตัวรูปปฏิทินนี้นะครับ อย่างเมื่อกี้ของผมสมมุติว่า 4/1 กับ 4/3 เรียนวันจันทร์เลยให้ส่งภายในวันพฤหัสนะครับ โดยที่จะให้เริ่มทำได้ตั้งแต่ วันนี้ จนกระทั่งถึง วัน เสาร์ สมมติผมใจดี ให้นักเรียนสามารถส่งเลยเวลาได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีการแจ้งว่านักเรียนคนไหนเนี่ยส่งเลยเวลาส่งล่าช้านะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ 1 กลุ่มใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการกำหนดสำหรับห้องอื่นๆ กลุ่มอื่นๆ หรือกำหนดการอื่นๆ เราก็คลิกที่เพิ่มนะครับ เราก็คลิกที่เพิ่ม แล้วก็ไปเลือกว่าเราจะทำกำหนดการสำหรับกลุ่มไหน ครับก็เหมือนเดิมเนาะก็คือเลือกไปก่อนนะครับ ที่เมื่อกี้ที่ผมสมมุติว่า วันอังคารสอน4/2กับ4/6กำหนดการเลยเป็นอันเดียวกันนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลือก4/2กับ4/6แต่เราอาจจะต้องเลือก4/2 4/4 4/5มาก่อนเนาะ แล้วเราจึงค่อยไปลบนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เลือก4/4ไว้ เราก็จะไม่เห็น4/5ไม่เลือก4/5ก็ไม่เห็น4/6ใช่ไหม เราก็เลือกไปก่อนแล้วถึงค่อยมาลบก็ได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า4/2กับ4/6เรียนวันอังคาร ผมก็เลยจะกำหนดว่านักเรียนจะส่งได้ภายในวันศุกร์นะครับ และก็ให้เริ่มทำตั้งแต่วันอังคารนะครับ จนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ โอเคนะครับเลยจากวันอาทิตย์ปั๊บเนี่ยนักเรียนจะส่งไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ทำแบบนี้ไปกับทุกกลุ่มนะครับให้ครบตามที่เราจะมอบหมายงานนะครับ พอเราทำจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดที่บันทึกนะครับหรืออาจจะกดที่บันทึก และเผยแพร่ก็ได้นะถ้าเรามั่นใจว่า เราตรวจสอบดีแล้วเราก็กดที่บันทึกและเผยแพร่ ก็คือพอกดบันทึกปั๊บ ถ้าหน่วยการเรียนที่เราเอากิจกรรมนี้ไปใส่เนี่ยถูกเผยแพร่อยู่แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นตัวแบบทดสอบตัวนี้เลยถ้าอยู่ในกำหนดการ โอเคนะครับ เหมือนอย่างถ้าเกิดว่าผมกดตัวนี้ปั๊บเนี่ย นักเรียนห้อง1ก็จะเห็นเลยเนาะเพราะวันนี้วันที่14นะครับ แต่สำหรับนักเรียนห้อง2ห้อง6เนี่ย จะยังไม่เห็นนะครับ คืออาจจะเห็นหัวข้อเห็นประเด็นของตัวงานนะครับเห็นชื่องาน แต่พอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยจะยังไม่เห็นรายละเอียดว่าเรากำหนดการอะไรเราสั่งอะไรนะครับ โอเคนะครับ ฉะนั้นในที่นี้เนี่ยผมก็จะกดบันทึกไปก่อนเนาะ ซึ่งพอเรากดบันทึกแล้วเนี่ย ปกติแล้วมันก็จะมีการเตือนสักนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เลือกแบบนักเรียนทั้งหมดใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ย ระบบก็ให้เรา เป็นการเตือนเรานิดนึงเพื่อให้เราตรวจสอบดูให้ดีว่าเราสั่งงานกับนักเรียนครบตามเป้าหมายที่เราต้องการสั่งแล้วหรือยังนะครับ ในที่นี้เนี่ยของผมก็จะกดที่ดำเนินการต่อไปเลยเนาะถือว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับยืนยันตามนี้ก็กดที่ดำเนินการต่อ โอเคนะครับ เราก็จะมาเห็นตัวงานที่เราสั่งไปนะครับ เห็นกำหนดการของนักเรียนแต่ละห้อง พอตอนที่อยู่ในหน้านี้เนี่ยเมื่อเราบันทึกแล้วนะครับ ในหน้านี้มันจะแยกเป็นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเลยนะครับ เห็นนะครับ เราก็มาตรวจสอบตรงนี้เพื่อยืนยันว่า เราใส่กำหนดการได้ถูกต้องนะครับ เราสั่งได้ถูกต้อง ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็อาจจะกดที่เผยแพร่เลยนะครับ อาจจะกดที่เผยแพร่เลยก็ได้นะครับ พอเรากดเผยแพร่แล้ว เราก็อาจจะต้องมากลับมาดูสักนิดนึงนะครับ ในหน้าหลักนะ ดูว่าตัวหน่วยการเรียนนั้นเนี่ยเผยแพร่หรือยังนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าหน่วยการเรียนนั้นยังไม่เผยแพร่ กิจกรรมที่เราใส่ไว้ ถึงแม้เราจะกดเผยแพร่แล้วเนี่ยนักเรียนก็ยังไม่เห็น ถึงแม้ว่าจะ ถึงกำหนดการก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนของการสร้างงานที่มอบหมาย โอเคนะครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวข้างหน้ามาดูกันว่านักเรียนจะเห็นแบบไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เลยกำหนดแล้วเนี่ยนักเรียนจะเห็นแบบไหน ก่อนกำหนดจะเห็นแบบไหน ในกำหนด จะเห็นแบบไหนและจะต้องทำยังไง และเมื่อเลยจากช่วงกำหนดส่งแต่ยังอยู่ในช่วงที่สามารถที่จะส่ง ล่าช้าได้เนี่ย นักเรียนจะเห็นแบบไหนหรืองานออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้าง อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงเนาะ โอเคนะครับ ในครั้งนี้ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ